สวัสดีครับ มาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันวันนี้นะครับ เราจะคุยกันถึงส่วนหนึ่งจากสามัญญผลสูตรครับ เป็นบันทึกเหตุการณ์สำคัญในพุทธศาสนาเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เรื่องก็คือคืนวันเพ็ญคืนหนึ่ง พระเจ้าอชาตศัตรูแห่งมคธกำลังกลุ้มพระทัยนิดหน่อย อยากจะหาความสงบ ก็เลยทรงคิดว่า เอ จะไปพบสมณพราหมณ์ท่านไหนดี
ใช่ค่ะ เนื้อหาตรงนี้ก็มาจากพระไตรปิฎกเล่ม 9 ทีฆนิกายศีลขันธวรรคสามัญญผลสูตรเลยค่ะ
ครับ ประเด็นที่เราจะมาดูกันวันนี้คือคำถามสำคัญของพระองค์เลย ที่ถามว่าการเป็นสมณะเนี่ยหรือการออกบวชมันให้ผลที่เห็นชัดๆ ในปัจจุบันยังไงบ้าง
อืม
แล้วคำตอบของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันต่างจากครูท่านอื่นๆ ในยุคนั้นยังไงบ้างหรือครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือมันสะท้อนว่าคนสมัยนั้นนะคะ แม้แต่ระดับพระราชาเอง ก็อยากเห็นผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้จริงๆจากการปฏิบัติธรรม
ใช่ครับ เรื่องมันก็เริ่มจากที่เหล่าอำมาตย์ก็เสนอชื่อครูอาจารย์ดัง ๆ หลายคนเลยนะครับ มีทั้งปูรณกัสสปะ มัคคลิโคสาร อชิตะเกสกัมพล อะไรแบบนี้
ค่ะ ดังๆทั้งนั้นเลย
ครับ แต่พระเจ้าอชาตศัตรูก็ทรงนิ่ง ๆ ไปไม่ได้ตัดสินพระทัยเลือกใครเป็นพิเศษ
คือต้องเข้าใจบริบทนิดนึงค่ะว่า ครูเหล่านั้นน่ะเป็นเหมือนเจ้าลัทธิใหญ่ในยุคนั้นเลยนะคะ แต่แนวคิดของท่านอย่างเช่นปูรณกัสสปะที่บอกทำดีไม่ได้ดีทำชั่วไม่ได้ชั่ว หรือมัคคลิโคซานที่ว่าไม่มีเหตุปัจจัย หรืออชิตะเกสกัมพันธ์ที่ว่าตายแล้วศูนย์อะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับ
ดูเหมือนว่าคำสอนเหล่านั้นไม่ได้ให้คำตอบที่พระเจ้าอชาตศัตรูทรงพอพระทัยเท่าไหร่ ตอนที่ท่านน่ะจะเคยไปสนทนามาก่อนหน้านี้แล้ว
อ๋อ เหมือนเคยไปคุยมาแล้ว
ใช่ค่ะ พระองค์ถึงกับเปรียบเลยนะคะว่าเหมือนถามเรื่องมะม่วง แต่กลับได้คำตอบเป็นเรื่องขนุนไปซะงั้น
ฮ่าฮ่าฮ่าครับ ก็คือไม่ได้ตรงกับที่อยากรู้เลย และทีนี้ใครล่ะครับที่แนะนำให้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า
ก็เป็นหมอชีวโกมารภัจค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็นั่งอยู่ในที่ประชุมนั้นด้วย ก็เลยทูลเสนอให้เสด็จไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าที่สวนมะม่วงของท่านหมอชีวะเอง
อ๋อสวนของหมอชีวะเอง การเดินทางไปเฝ้าก็น่าสนใจนะครับ ได้ยินว่าไปพร้อมขบวนช้างตั้ง 500 เชือกนะ
ใช่ค่ะ ยิ่งใหญ่มาก
แต่พอไปถึงวัดอัมพวัน กลับเงียบสนิทเลย ทั้งที่มีพระภิกษุอยู่ทั้ง 1,250 รูป
ใช่ค่ะ คือความเงียบสงัดนั่นแหละค่ะ ที่ทำให้พระราชาตอนแรกเนี่ยถึงกับหวาดระแวงนิดๆนะคะ คิดว่าเอ๊ะ หรือจะเป็นกับดักอะไรหรือเปล่า
โห มีคิดไปถึงขนาดนั้นเลย
ค่ะ แต่พอได้ทอดพระเนตรเห็นความสงบเรียบร้อยความสำรวมของหมู่สงฆ์เท่านั้นล่ะค่ะ ก็กลับกลายเป็นความเลื่อมใสแทน
อืม พอเข้าเฝ้าเสร็จสรรพ พระเจ้าอชาตศัตรูก็ทูลถามคำถามสำคัญเลยว่า สามัญญผลเนี่ยผลที่เห็นได้ชัดๆ เดี๋ยวนี้เลย ของการเป็นสมณะมันคืออะไร
ใช่ค่ะ
คือเทียบกับการที่คนทำอาชีพอื่นๆ อย่างทหาร ช่างฝีมือ ชาวนาพ่อขาที่เขาได้ประโยชน์เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวจากงานที่เขาทำนะครับ
ค่ะคำถามตรงประเด็นมาก ทีนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงตอบนะคะ โดยใช้วิธีย้อนถามกลับ แล้วก็ใช้อุปมาที่เข้าใจง่ายมากๆเลยค่ะ คือเริ่มจากผลในระดับที่มองเห็นได้ชัดเจนก่อน จับต้องได้ง่าย
ครับ แล้วทรงตอบว่ายังไงครับ เริ่มจากอะไรง่าย ๆ ก่อนครับ
ๆ พระองค์ตรัสถามกลับไปค่ะว่า ถ้าหากทาสในเรือนของพระองค์เนี่ยเกิดอยากจะออกบวชเป็นภิกษุ แล้วก็ประพฤติตนดีสำรวมกายวาจาใจ พระองค์จะยังเรียกเขากลับมาเป็นทาสรับใช้อีกไหม
อืม ก็น่าคิดนะครับ
พระเจ้าอชาตศัตรูก็ตอบทันทีเลยค่ะว่า ไม่เลยไม่เรียกกลับมาแน่ แถมยังควรจะเคารพกราบไหว้ให้ปัจจัยสี่บำรุงดูแลด้วยซ้ำไป
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้ว คือการหลุดพ้นจากสถานะเดิมจากการเป็นทาสนี่เอง นี่คือผลที่เห็นได้ชัดข้อแรกเลย
ถูกต้องค่ะ นี่คือผลข้อแรกที่จับต้องได้ในทางสังคมเลย แล้วก็มีอุปมาที่สองคล้ายๆกันค่ะ คือเรื่องชาวนาผู้เสียภาษี
ครับผม
ถ้าชาวนาคนนั้นออกบวชเป็นภิกษุ ประพฤติดีสำรวม พระองค์จะยังเรียกเขากลับไปทำนาเสียภาษีเหมือนเดิมไหม
ก็คงตอบเหมือนเดิมไม่เรียกแล้ว
ใช่ค่ะ พระราชาก็ตอบเหมือนเดิมว่า ไม่ควรเลย ควรแก่การเคารพบำรุงต่างหาก นี่ก็คือผลข้อที่ 2 คือการได้รับความเคารพแล้วก็หลุดพ้นจากภาระหน้าที่เดิมๆทางสังคม
พระเจ้าอชาตศัตรูก็ทรงยอมรับนะครับว่า อันนี้มันเห็นผลจริง ๆ แหละ แต่ก็ยังทูลถามต่ออีกว่า มีผลที่มันประณีตกว่านี้ ลึกซึ้งกว่านี้อีกไหม
ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงวิธีการสอนที่ชาญฉลาดของพระพุทธเจ้านะคะ คือพระองค์ไม่ได้เริ่มด้วยเรื่องที่เป็นนามธรรมไปเลยทันที
ครับ
แต่ทรงชี้ให้เห็นผลที่จับต้องได้ในบริบทสังคมที่พระราชาคุ้นเคยเสียก่อน คือการปลดปล่อยทางสังคม การได้รับความเคารพ ซึ่งมันเคลียร์ข้อสงสัยเบื้องต้นของพระองค์ได้ตรงจุดมากๆค่ะ
จริงด้วยครับทำให้เห็นภาพก่อน
ใช่ค่ะ แล้วค่อยนำไปสู่สิ่งที่ลึกซึ้งกว่า จากนั้นพระพุทธเจ้าจึงเริ่มอธิบายถึงผลที่สูงขึ้นไป ซึ่งเป็นเรื่องทางจิตใจแล้วล่ะค่ะ เริ่มจากคนที่มีศรัทธาเห็นโทษของการอยู่ครองเรือน แล้วก็ออกบวช
ครับ
พอออกบวชแล้วก็ต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ศีลในที่นี้ก็คือการมีความประพฤติที่ดีงามทางกายทางวาจา เป็นพื้นฐานสำคัญเลย ซึ่งในพระสูตรก็จะแจกแจงไว้เป็นจุลศีล มัชฌิมศีล มหาศีลนะคะ
เหมือนเป็นการขัดเกลาตัวเองไปทีละขั้นทีละขั้นเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ จากการมีศีลที่ดีงามแล้วก็นำไปสู่การฝึกที่สูงขึ้นไปอีก คือการสำรวมอินทรีย์ หรือก็คือ ตา หู จมูก ลิ้นกายใจของเราเนี่ย ไม่ให้ยินดียินร้ายกับสิ่งที่มารับรู้ ไม่ให้อารมณ์มันครอบงำง่าย
การควบคุมตัวเอง
ค่ะ แล้วก็ต้องมีสติสัมปชัญญะ คือรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีความสันโดษ คือพอใจในสิ่งที่มีอยู่ตามอัตภาพ และที่สำคัญคือการฝึกจิตเพื่อละนิวรณ์5อย่าง
นิวรณ์5นี่คืออะไรบ้างนะครับ
ก็คือสิ่งที่มันมาขวางกั้นความดี มาขวางกั้นสมาธิค่ะ เช่น ความพอใจในกาม ความพยาบาทคิดร้าย ความหดหู่เสื่องซึม ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ แล้วก็ความลังเลสงสัยในคำสอนนะคะ
อ๋อ พอละไอ้ตัวกั้นเหล่านี้ได้ จิตมันก็คงสงบขึ้น มีความสุขที่ประณีตมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ พอนิวรณ์มันสงบไป จิตก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ง่ายขึ้น ก็นำไปสู่การบรรลุฌานสมาบัติ ซึ่งเป็นความสุข ความสงบ แล้วก็เป็นฐานให้เกิดปัญญา ความรู้แจ้งที่มันละเอียดอ่อน ประณีตกว่าผลทางสังคมที่เราพูดถึงกันตอนแรกเยอะเลยค่ะ นี่คือลำดับขั้นของสามัญญผลที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้นะคะ
อืม ชัดเจนเลยครับ สรุปก็คือ พระเจ้าอชาตศัตรูทรงเริ่มต้นด้วยคำถามถึงผลลัพธ์ที่มองเห็นได้จับต้องได้ของการปฏิบัติธรรมการเป็นสมณะ
ใช่ค่ะ แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงตอบโดยเริ่มจากสิ่งที่เข้าใจง่ายๆในบริบทสังคมยุคนั้นก่อนเลย คือการเปลี่ยนสถานะทางสังคม การหลุดพ้นจากภาระต่างๆ ซึ่งคนสมัยนั้นแบบว่าเห็นคุณค่าได้ชัดเจนมากๆค่ะ
ครับ ก่อนที่จะค่อยๆนำไปสู่ผลทางใจที่มันลึกซึ้งขึ้นไปเป็นลำดับ
ใช่ค่ะ เป็นการปูพื้นฐานให้เข้าใจก่อน แล้วค่อยๆไต่ระดับไปสู่สิ่งที่สูงขึ้น
โห การไล่ลำดับจากสิ่งที่จับต้องได้ง่ายๆ ไปสู่เรื่องนามธรรมเรื่องจิตใจนี่ เป็นวิธีตอบที่แยบคายแล้วก็เข้าใจง่ายจริงๆครับ
ทีนี้มันก็มีคำถามชวนคิดต่อนะคะว่าในยุคปัจจุบันของเราเนี่ยบริบทสังคมมันก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วเนาะคนอาจจะไม่ได้มองหาการพ้นจากความเป็นทาสหรือภาระภาษีแบบตรงๆเหมือนสมัยพุทธกาลแล้ว
ใช่ครับ
คำว่าผลที่เห็นประจักษ์จากการฝึกฝนตนเองตามแนวทางคำสอนทางจิตวิญญาณต่างๆเนี่ยมันอาจจะปรากฏในรูปแบบไหนได้บ้างคะที่มันสัมพันธ์กับชีวิตความท้าทายหรือความคาดหวังของเราท่านๆในทุกวันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ
น่าสนใจมากครับ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ดีเลยครับ